กระแสโซเชียลในตอนนี้คงไม่พ้นแฮชแท็กเด็กฝึกงานนะครับที่มักไม่กล้ามีปากเสียงกับการใช้แรงงานฟรี แต่ไม่ใช่กับเด็กฝึกงานชื่อก้องโลกคนนี้ในทำเนียบขาว ซึ่งทำเอาเก้าอี้ประธานาธิบดีสั่นคลอนมาแล้วในยุค 80 ครับ เธอคนนี้คือโมนิกา ลูวินสกี้นักศึกษาฝึกงานวัย 20 ปี ในแผนกหัวหน้าเจ้าหน้าที่ซึ่งใกล้ชิดกับบิล คลินตันผู้ทรงอำนาจสูงสุดในฝ่ายบริหารสหรัฐอเมริกา จนเกิดความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้น แม้ภายหลังจะมีข้อมูลเปิดเผยว่าเป็นการสำเร็จความใคร่ภายนอก แต่ต่อมามีการเปิดเผยหลักฐานมากมาย อื้อฉาวต่อสาธารณชน จนนำไปสู่การยื่นญัตติถอดถอนบิลคลินตันออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีครับ แม้ข้อหาจะตกไปแต่ลูวินสกี้ต้องตกเป็นจำเลยสังคม ถูกด่าทอและทำร้ายร่างกาย กระทบจิตใจอย่างรุนแรงจนไม่กล้าออกไปไหนเป็นเวลามากกว่า 10 ปี ล่าสุดลูวินสกี้ก็เป็นตัวตั้งตัวตีคนหนึ่งที่เรียกร้องในกระแส MeToo ต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมทางเพศ เธอเปิดเผยต่อนิตยสาร Vanity Fair ว่าตอนนั้นเธอยังเป็นเด็กไร้เดียงสาครับ เกรงกลัวพลวัตเชิงอำนาจในทำเนียบขาวที่เปรียบเป็น House of Gaslight ซึ่งผู้น้อยมักได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เหมาะสมด้วย ความสัมพันธ์เชิงอำนาจจึงเป็นหนึ่งในประเด็นปัญหาของการฝึกงานตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะครับ จนเกิดคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะนับให้การฝึกงานเป็นแรงงานในรูปแบบหนึ่งด้วยครับ